โอเค สวัสดี เดี๋ยววันนี้เรามาติวข้อสอบ JLPT เอ็น สี่ part การอ่านกันนะ ชื่อเรื่องก็จะเป็น国から持ってきたものก็จะแปลว่าของที่พกมาเอามานะ持ってきた持ちますแปลว่าถือใช่ไหมถือคิอ่าคิตะก็คือคิมัสที่แปลว่ามาใช่ไหม持ってきたก็คือถือมา国からจากประเทศเนาะอ่าก็คือของที่พกมาเอามาจากประเทศนั่นแหละอ่าอันนี้คือชื่อคนนะมันขี้เกียจอ่านตัวคาตาคานะยาว เริ่มจากว่า私は日本に来るとき国からカメラを持ってきました持ってきましたก็คือพกมาใช่ไหมพกอะไรมาพกกล้องใช่ไหมカメラを持ってきましたพกกล้องนะพกกล้องมาจากประเทศ ก็คือประเทศของเขานั่นแหละใช่ไหม日本に来るとき時คือตอนที่นะตอนที่ ตอนที่จะมาญี่ปุ่นคือหรือคือหรือคือจะมานะยังไม่มาอ่าไม่ใช่ว่ามาแล้วเขาถึงพกมาใช่ไหมตอนที่จะมาญี่ปุ่นนะถ้ามาแล้วจะเป็นคิตะคิตะนะคิตะโทคิคือมาแล้วนะอ่านี่คือวิธีการใช้โทคินะไว้เดี๋ยวจะค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งอันนี้เอาแค่ว่าแบบอ่ะตอนที่จะมาญี่ปุ่นเขาก็พกกล้องมาด้วยนะประมาณนี้เนาะก็ต่อไป part ต่อไปเขาบอกว่า日本で写真をたくさん撮りたいとตึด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 日本で写真をたくさん撮りたいก็คืออยากจะถ่ายเยอะๆเลยたくさんคือเยอะนะเยอะๆนะอยากจะถ่ายเยอะๆเลย อยากจะถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นนะใช้คำช่วยเดะเนาะเพราะว่าอ่าถ่ายแต่เป็นการกระทำเนาะถ่ายที่ญี่ปุ่นเยอะๆโต๊ะอะไรก็ไม่รู้โอเคเราลองไปดู choice ข้อสิบแปดกันข้อสิบแปดมีอะไรมั่งโอโมอุกาลาเดสใช่ไหมโอโมอุแปลว่าคิดใช่ไหมอ่าโอโมอุนะคิดนะเพราะคาระคือเพราะว่าใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าคิดเนาะกับโอโมอุโกโตเดสโอโมอุโกโตใช่ไหมโคโตอาจจะแปลใน เอ็น สี่ อาจจะแปลว่าการอะไรเงี้ยการคิดเนาะโอโมอุโกโตกับอันสาม choice สามจะเป็นโอโมตตาคาราเดสพอคิดว่าใช่ไหมอันสี่ก็เป็นโอโมตตาคาราเดสเอ้ยกับโอโมตตาโกโตเดสการคิดโอเคทีนี้เรามาลองดูกันเนาะถ้าเราอ่านประโยคนี้เราเราอ่านมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่จะมาญี่ปุ่นเนี่ยเขาพกกล้องมาจากประเทศของเขานะเพราะว่าเขาคิดว่าอยากจะถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นเยอะๆเลยทีนี้พอเราพูดคำว่าเพราะว่าออกมาโอเคมันก็มันก็จะเหลือสองข้อแล้วคือข้อหนึ่งกับข้อสามโอโมอุกาลาเดสกับโอโมตตาคาราเดสทีนี้เราจะเลือกข้อไหนล่ะเราก็ต้องดูว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปหรือยัง มันน่าจะเกิดขึ้นไปอย่างแสดงว่าตอนเนี้ย เนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าหมดเตคิมัสตะใช่ไหมพกมาแล้วพกมาแล้วใช่ไหมเป็นตะตรงเนี้ยพกมาแล้วแสดงว่ามันต้องเป็นอดีตแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาคิดมาแล้วอ่ะเออเขาทำมาแล้วอ่ะใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาต้องคิดแบบนี้ ในเมื่อถ้ามันเป็นอดีตก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นโอโมตตาคาราเดส เพราะเขาคิดว่าอยากจะถ่ายรูปเยอะๆนะก็ต้องเป็นรูปตะที่เป็นรูปอดีต อ่าโอโมตตาคาราเดสถ้าเป็นโอโมคาราเดสก็คือจะคิดว่าอย่างนั้นนะ อืมใช่ไหมมันต้องเป็นอดีตเนาะ โอเคต่อเลยนะ最近よく撮っているのは街の景色の街の景色の写真ですอ่าไซคินเนาะไซคิน ไซคินแปลว่าช่วงนี้เนาะไซคินแปลว่าช่วงนี้ นะไซคินอ่าよく撮っているのはที่ถ่าย ตัวเตรุโนวะที่ใช่ไหมที่ถ่ายบ่อยๆยกคือแปลว่าบ่อยๆนะบ่อยๆที่ถ่ายบ่อยๆเลยคืออะไร街の景色の写真ですรูปถ่ายวิวนะเคชิกิคือวิวนะเคชิกิคือวิว ชาชินเดชชาชิน ชาชินคือรูปคือรูปถ่ายเนาะชาชินเนาะมาจิโนมาจิก็คือเมืองเนาะเมือง อ่าเขาถ่ายบ่อยๆคืออะไร อ่ารูปถ่ายของ อ่ารูปถ่ายวิวของเมืองเนาะอย่างที่บอกถ้าเจอเจอโนะเจอโนะหลายตัวเนี่ยให้แปลแปลจากหลังไปหน้าทีละตัวเลย คือรูปถ่าย วิว ของเมืองนะของเมืองนะสามหนึ่งสองสามนะแปลถอยหลังไปเลยใช่ไหมอ่ะก็คือเขาต้องการจะมาถ่ายรูปวิวของเมืองนั่นแหละ แล้วไงต่อล่ะ เขาบอกว่า日本の街と私の国の街は景色が全然違いです。違いますนะ違いますแปลว่าแตกต่างนะเจอว่าแปลว่าก่อนนะเจอว่าแปลว่าก่อน日本の街と日本の街と私の国の街はก็คือเมืองเมืองของญี่ปุ่นกับเมือง ที่ประเทศของฉัน มันทำไมอ่ะ เคชิกิกะเซนเซนจิไกมัส วิวนะอันนี้คือคันจิตัวเคชิกินะ เคชิกิ วิวมันทำไม ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเซนเซนจิไกมัสนะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหม อ่ามาจากประเทศอะไรไม่รู้แหละแต่วิวว่าต่างกันแน่นอน โอเค แล้วไงต่อ แล้วเขาก็พูดต่อว่า だからとても面白いですมันก็เลยน่าสนใจมาก面白いでしょอ่านี่คือคันจิ面白いนะ อืม面白いนะมันก็เลยน่าสนใจมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดよく写真を撮っていますมันน่าสนใจมาก ก็ยังไงล่ะよく写真を撮っていますเนี่ยよくแปลว่าบ่อยๆ ก็เลยถ่ายรูปบ่อยๆเนาะ อืม มาดูข้อสิบเก้าเนาะข้อสิบเก้าที่เว้นไว้ อ่า มีอะไรบ้าง それでそれでそれでแปลว่าอะไร それでแปลว่า เพราะเหตุนั้น อืม เพราะเหตุ เพราะเหตุนั้น ก็เลยทำก็เลยนะ ก็ เพราะเหตุนั้นก็เลยทำข้างหน้าต่อไป けれどもอ่ะข้อสองนะ けれどもけれどもนี่คือけどだけどก็คือแต่ けれどもก็คือแต่นั่นแหละ นะสาม สามคืออะไร สามคือ例えばですね例えばตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น นะ例えばですねสี่まずนะまずคืออะไรまずคือก่อนอื่น เราอาจจะเรียนเรียนพวกแบบว่าอะไรอะวิธีอ่าขั้นตอนการทำอาหารเนี่ยまずก่อนอื่นให้ต้มน้ำก่อนอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เราได้มาเพราะเหตุนั้น แต่ตัวอย่างเช่นก่อนอื่นเนาะอ่ะทีนี้เราก็ลองกลับมาดูว่ามันต้องใส่อะไรだからおもとても面白いですเพราะว่ามันมันมันน่าสนใจมาก แล้วก็ยังไง ก็เลยถ่ายรูป ถ่ายรูปก็เลยมักจะถ่ายรูปบ่อยๆทำไมล่ะอ่ะทีนี้มันน่าจะใส่ว่าอะไรดีใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นสาเหตุเนาะเป็นสาเหตุว่าอ่าที่เขาถ่ายรูปบ่อยๆอ่ะใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันน่าสนใจไงとても面白いเพราะ ทีเนี้ยไอ้ choice ที่มันที่มันเป็นเพราะ มันก็มีอันเดียวคือข้อหนึ่ง เพราะเหตุนั้น ด้วยเหตุนั้น เพราะเหตุนั้น อ่า それでพอมันข้อสิบเก้าจะต้องเป็น それでเนาะ それでด้วยเหตุนั้น เพราะเหตุนั้น เพราะเหตุอะไรอ่ะ それที่ว่าคือ それคือตรงนี้นะเพราะมันสนุกไง เพราะมันน่าสนใจไงเขาก็เลย ถ่ายเลยมักจะถ่ายรูปบ่อยๆ ข้อสิบเก้าเป็น それでเนาะ โอเค แล้วไงต่อเขาก็เลย私は日本の街の景色が好きですนะเพราะนั้นเขาฉันฉันมันฉันทำไมอ่ะฉันชอบ ฉันชอบ景色เนาะวิวเนาะวิววิวเมืองของญี่ปุ่น ประมาณนี้เนาะชอบวิวเมืองของญี่ปุ่นเนาะ ลองมาดู ท่อนต่อไปเนาะ นะ ท่อนนี้เขาบอกว่า อุมิตึด โทคิโดคิ ชาชินโอโทรินิอิคิมัส โทรินิอิคิมัสโทริตัวนี้คือโทริมัสที่แปลว่าถ่ายรูปนะคันจิของโทริมัสโทรินิอิคิมัสก็คือไปถ่ายรูปไปถ่ายนะชาชินโอโทรินิอิคิมัสก็คือไปถ่ายรูป โทคิโดคิคืออะไรบางครั้งแล้วก็จะมีอุมินะอุมิคือทะเลนะอุมิ อุมิตึด อุมิตึดโทคิโดคินะชาชินโอโทรินิอิคิมัส โอเคแล้วเราจะใช้แล้วเราจะใช้อันไหนดีล่ะ มีอะไรบ้าง อ่ามีเดวะนะเดวะ นิโม ดาเคะ แล้วก็นาระ อ่ะ อ่ะย้อนกลับมาตรงนี้เนาะ อ่ะเขาบอกว่าเขาไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปที่ทะเลใช่ไหมไปทะเลเพื่อถ่ายรูปใช่ไหม ในช้อยมันก็จะมีอะไรบ้างมีเดวะเนาะเดวะ นะมีนิโมะนะมีดาเคะนะปกติดาเคะมันจะแปลว่าแค่ นะดาเคะดาเคะมันไม่ใช่ดาเคะมันไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วแหละใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ทะเลอยู่แล้ว นาระเนี่ยนาระก็คือท่า ท่าทะเล เออก็ไม่ใช่แหละก็แปลกๆเนาะก็ตัดช้อยทิ้งไป จะเหลือเดวะกับนิโมะนะ ปกติถ้าเราถ้าเป็น 写真を撮りますเฉยๆอ่ะ写真を撮りますที่แปลว่าถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ มันจะใช้คำช่วยมันจะใช้คำช่วยเดะเนาะ มันจะใช้คำช่วยเดะนะแสดงสถานที่ที่เรากระทำใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่โทริมัสไงมันเป็นโทรินิอิคิมัส เพราะฉะนั้นคำช่วยที่จะใช้ที่จะใช้กับคำกริยามันคือคำช่วยอีก อ่าที่ต้องใช้กับอิคิมัสที่แปลว่าไป ไปไหนอ่ะเขาไปไหนไปทะเลใช่ไหมไปทะเลเพื่อถ่ายรูปเพราะงั้นถ้าเกิดเราไปที่ทะเลเราจะต้องใช้เป็นคำช่วยปกติที่เราเรียนมามันจะเป็นคำช่วยเอะใช่ไหม หรือใช้นี้ก็ได้กาโคนี้อิคิมัสไปโรงเรียนใช่ไหมนิฮงนี้อิคิมัสไปญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเราไปทะเลอ่ะ เราต้องเป็นคำช่วยนี้นะ แต่เพราะฉะนั้นคำช่วยนี้ก็ต้องเป็นข้อข้อสองนะก็ต้องเป็นข้อสอง นิโมะเนี่ย ก็ต้องเป็นอุมินิโมะ นะโทคิโดคิ ชาชินโอโทรินิอิคิมัส ใช่ไหมบางครั้งก็ไปทะเลเพื่อถ่ายรูป ไปถ่ายรูปที่ทะเลเนาะก็ต้องเป็นอุมินินะอุมินิอิคิมัสเนาะ ท่อนต่อไปเขาบอกว่า私の国には海がないので日本では日本で初めて海を見あ日本で初めて海を見ましたเขาบอกว่า เพราะโนโนเดะคือเพราะนะโนเดะคือเพราะเพราะว่า ก็จะเหมือนกับคาระที่แปลว่าเพราะว่าเลยนะแต่ว่าโนเดะจะสุภาพเป็นภาษาเขียนมากกว่า เพราะที่ประเทศของฉันใช่ไหมคำช่วยนี้ใช่ไหมบอกว่าสถานที่ที่มีใช่ไหม ว่าที่ประเทศของฉันอุมิงะไน ไม่มีทะเลใช่ไหมเพราะที่ประเทศของฉันไม่มีทะเลนิฮงเด ฮาจิเมเตะ อุมิโอมิมาชิตะ ฮาจิเมเตะตัวนี้แปลว่าครั้งแรกเนาะ อืม ครั้งแรกก็เลยได้เห็นทะเลครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเขาใช้คำช่วยเดะกับมิมัสใช่ไหมเห็นที่ญี่ปุ่นนะฮาจิเมเตะก็คือครั้งเห็นครั้งแรกเลยใช่ไหม ฮาจิเมะนะฮาจิเมเตะนะฮาจิเมะตัวนี้แปลว่าครั้งแรกเนาะ จริงๆมันจะมีตัวคันจิมันจะมีฮาจิเมะอีกตัวหนึ่งนะที่แปลที่จะแปลว่าเริ่ม นะจะเป็นคันจิตัวนี้นะจะเป็นคันจิตัวนี้ เออเขียน พยายามเขียนให้สวยที่สุดแหละ อ่าฮาจิเมะนะฮาจิเมะตัวนี้แปลว่าเริ่มนะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเราจะใช้คันจิฮาจิเมะตัวนี้อันนี้คือฮาจิเมะครั้งแรกเนาะ โอเค อ่ะต่อเลยตอนต่อไปเขาบอกว่าคือนี่นี่อิรุโทคิ นะสุโตอุมิกามิเตมิไตโตโอโมเตตะโอโมเตมัสตะ คือนี่นี่อิรุโทคินะตอนที่ใช่ไหมโทคิก็คือตอนที่ใช่ไหมตอนที่อยู่ในประเทศอ่ะ เออเขาทำไมอ๋อซูโต ซูโตแปลว่าตลอดนะตลอดเลย ซูโตอุมิกะมิเตมิไตโตโอโมเตมัสตะเขาคิดว่า อ่าเขาคิดว่าเขาคิดว่าทำไมอ่ะ อุมิกะมิเตมิไตก็คืออยากลองดูใช่ไหมเตเตมิลุตัวนี้แปลว่าลองนะ เตมิลุแปลว่าลองใช่ไหม เตมิไตก็คืออยากลองใช่ไหมอยากลอง อ่าอยากลองอะไรมิเตมิไตอยากลองดู อยากลองเห็นใช่ไหม ก็คือเขาอยากเห็นทะเลมาตลอดเลยใช่ไหมเขาคิดว่าอยากเห็นทะเลมาตลอดอยากลองเห็นทะเลมาตลอดเลยนะประมาณนี้เนาะ ตอนอยู่ประเทศเขาอยากเห็นมาตลอดใช่ไหมแต่ว่าอิมาวะอ่าอิมาวะอิซึเดโม อุมิ โอมินิอิคุโกโตกะเดคิเต เดคิเตอุเรชิเดส อิมาวะ อิมาวะคือตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ อิซึเดโม อิซึเดโมก็คือไม่ว่าเมื่อไหร่อิซึแปลว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมอิซึเดอิซึแปลว่าเมื่อไหร่เดโมก็คือแม้ว่าอะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าแม้ว่าเมื่อไหร่เออไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ทำไมอ่ะ อ่า อุมิโอ มินิอิคุโกโตกะเดคิมัสโกโตกะเดคิมัสโกโตกะเดคิมัสก็คือสามารถใช่ไหมสามารถทำได้ สามารถนะ สามารถทำไมไป ดูทะเลได้เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมเมื่อไหร่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สามารถไปดูทะเลได้ใช่ไหมเขาก็เลยรู้สึกอุเรชีเดส อุเรชีก็อาจจะแปลว่าดีใจมีความสุขอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบดีใจมากเลยที่แบบว่าสามารถไปดูทะเลเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมอยู่ญี่ปุ่นแต่ถ้าไม่ได้อยู่เมืองติดทะเลมันก็น่าจะไกลหน่อยปะอันนี้ก็คือเขาก็เกริ่นมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ท่อนสุดท้ายเขาก็บอกว่าโมซึกุนัสึยาซึมิเดส โมซึกุคืออีกไม่นานอีกไม่นานก็จะทำไมนัตสึยาซึมิ นัตสึยาซึมิคือคือปิดเทอมหน้าร้อนนะอีกไม่นานก็จะปิดเทอมหน้าร้อนแล้ว เขาก็จะทำไมพอปิดเทอมหน้าร้อนแล้วเขาก็จะทำไมคือนี่นี่ไขเต นิฮงเด ทตาชาชินโอคาโซคุนิ เขาจะกลับประเทศใช่ไหมคือนิโอคือนี่นี่ไขเตนะเขาจะกลับประเทศนิฮงเด ทตาชาชินนิฮงเดทตาชาชินนะถ้าเจอถ้าเจอคำคำนามนะคำนามคือชาชินนะอยู่ข้างหลังคำกริยาก็คือทตะที่แปลว่าถ่าย นะจะต้องแปลจะต้องแปลคำนามก่อน นะนิฮงเดทตาชาชินก็คือรูป รูปที่ทำไมรูปที่ถ่าย รูปที่ถ่าย นะไม่ได้แปลว่าถ่ายรูปนะทตาชาชินไม่ได้แปลว่าถ่ายรูปนะถ่ายถ่ายรูปคือชาชินโอทตะ อันนี้คือทตาชาชินแปลว่ารูปที่ถ่ายที่ญี่ปุ่น รูปที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นนะทำไมโอ้เขาจะเอาเขาจะเอาสิ่งนั้นน่ะทำไมอ๋อคาโซคืนนี่คาโซคืนนี่ก็คือ อะไรกับครอบครัวสักอย่างอ่าคำช่วยนี้แสดงปลายทางใช่ไหมปลายทางคือครอบครัวเขาจะอะไรกับ อะไรให้ครอบครัวสักอย่าง โอเคลองมาดูกันมีอะไรข้อที่ยี่สิบเนาะตึ๊ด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 เอ้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเนาะมิเซเตอิมัส มิเซลุปกติมิลุมิลุจะแปลว่าให้ดูใช่ไหมไอ้แม่มิลุจะแปลว่าดูใช่ไหมมิเซลุนะมิเซลุแปลว่าให้ดูกำลังให้ดูอยู่เตอิมัสคือกำลังใช่ไหมกำลังทำอยู่กำลังให้ดูรูปอยู่ เออหรือเปล่า กำลังให้ครอบครัวดูอยู่ มิเซเตคุเร มิเซเตคุเรเตคุเรคุเรหรือแปลว่าเขาให้เรานะเขาให้เราเขาทำให้เรา คือเลหรือใช่ไหม มิเซเตคุเรก็คือเขาอะ เออให้เราดูอะครอบครัวให้เราดูเหรอไม่ใช่สิ เออเราจะให้ครอบครัวดูไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเขาให้เราครอบครัวให้เราดูก็ไม่ใช่แล้วก็ผิดแหละ อ่ามิเซเตหรืออ่ะวิเคราะห์เลยมิเซเตหรือก็คือกำลังให้ดูอยู่ซึ่งไม่ใช่เขาเขาบอกว่าตอนที่จะกลับประเทศใช่ไหมก็คือเขาจะกลับประเทศแล้ว ค่อยเอาค่อยเอาให้ดูซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นกำลังให้ดูอยู่ก็ไม่ใช่แล้ว มิเซรุโซเดส ปกติโซจะมีสองความหมายก็คือโซ่ที่แปลว่าท่าทาง ดูท่าทางจะกับโซ่ที่ได้ยินมาว่า ถ้าคำท่าถ้ากริยาข้างหน้าเป็นรูปลุเงี้ย โซ่ตัวนี้จะแปลว่าได้ยินว่า ได้ยินว่าจะให้ดู เอาก็เราจะให้ดูเองอ่ะแล้วจะมาจะมาได้ยินอะไรล่ะใช่ไหม เพราะนั้นโซอ่ะตัวนี้ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะนั้นก็เหลือข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายจะเป็นอะไร มิเซโยโตโอโมยมัส มิเซโยโตโอโมยมัสนะ ปกติโตโอโมยมัสจะแปลว่าคิดว่าใช่ไหมแต่มันมีรูปโอรูปรูปโอที่แปลว่าเป็นรูปตั้งใจอยู่ ใช่ไหมอย่างเช่น equal ที่แปลว่า ตั้งใจ equal โตโมเตมัสจะตั้งใจที่จะไปอันนี้จะเป็นรูปรูปโยอ่ะรูปตั้งใจในกลุ่มสองมิเซรุมิเซรุเป็นกลุ่มสองนะมิเซรุเป็นกลุ่มสองกลุ่มสองคือถ้าเป็นกลุ่มสองจะต้องใช้เป็นโยนะอย่างเช่นอย่างเช่นทาเบโย เออทาเบโย กินกันกินกันใช่ไหมทาเบโยโตโอโมยมัสตั้งใจที่จะกิน อันนี้คือกลุ่มสองนะอันนี้ก็เหมือนกันมิเซโยโตโมเตมัสก็แปลว่าอะไร ตั้งตั้งใจ ให้ดูนะตั้งใจให้ดู โอเคมันก็ต้องตอบข้อนี้แหละข้อสี่แหละ ใช่ไหมถ้าเราเอาถ้าเราเอาข้อสี่มาใส่ตรงตรงข้อยี่สิบเอ็ดตรงนี้ก็จะเป็นชาชินโอคาโซคุนิมิเซโยโตโอโมโตโอโมยมัส ตั้งใจที่จะให้ครอบครัวดูรูป คำช่วยคำช่วยนี้ คาโซคุนิก็คือให้ดูรูปใช่ไหมให้ครอบครัวดูรูป ตั้งใจที่จะให้ครอบครัวดูรูปซึ่งเลยเป็นข้อสี่เนาะ แล้วก็ท่อนสุดท้ายเขาก็ลงท้ายด้วยว่า คาโซคุกะนันโตยูกะ ทาโนชิมิเดส ทาโนชิมิคือทาโนชิมิคือตื่นเต้น รออย่างใจจดใจจ่ออะไรเงี้ย เออรอตื่นเต้นอะ รออย่างตื่นเต้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ารออย่างตื่นเต้นเลยทาโนชิมินะคาโซคุกะนันโตยูกะอันนี้คือ e u หรือว่า e must ที่แปลว่าพูดคาโซคุกะนันโตยูกะก็คือครอบครัวเขาจะพูดว่าโตในที่นี้คือว่าเนาะเขาจะพูดว่า อะไรกันนะ นันโตยูกะทาโนชิมิเดสโอ้เขารอคอยอย่างตื่นเต้นเลยว่าแบบเออครอบครัวก็จะพูดยังไงกันนะว่าที่เขาเอาถ่ายเอารูปที่ถ่ายที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นไปให้ครอบครัวดู อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะไว้เดี๋ยวเป็นข้อข้อไวยากรณ์นะข้อข้อการอ่านที่ที่ใส่ต้องใส่ไวยากรณ์นะพวกนี้จะเป็นไวยากรณ์หมดเลยนะเป็นแกรมมาหมดเลยโอเค ไว้เดี๋ยวเราต่อไปก็ค่อยมาดูเป็น part อ่านที่เป็นเกี่ยวกับอ่า เนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับนะไว้ติดตามคลิปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ